สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูออยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆ เอ แต่เด็กๆทราบไหมคะว่าอาชีพคืออะไร ติ๊กตัก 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 อาชีพคือการทำงานที่มีผลตอบแทนออกมาในรูปแบบที่เราเรียกว่ารายได้ อย่างเช่นเงินนะคะ อาชีพที่เราทำนะคะ ต้องเป็นอาชีพที่สุจริต ไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อน และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของอาชีพต่างๆมากมายเลย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปท่องคำคล้องจองกันเลยค่ะคำคล้องจอง อาชีพ อาชีพมากมาย หลากหลายสาขา ต่างช่วยนำพา ให้ชาติก้าวไกล ชาวสวนตำรวจ พยาบาลตรวจไข้ วิศวกรร่วมใจ ช่วยไทยพัฒนาชื่ออาชีพต่างๆ คุณครู หมอ พยาบาล ทหาร ตำรวจ วิศวกร ผู้พิพากษา พ่อครัว พ่อค้า ชาวนา นักดับเพลิง บุรุษไปรษณีย์ พนักงานต้อนรับหญิงบนเครื่องบิน นักแสดง อ่า หลากหลายอาชีพเลยใช่ไหมคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอของคุณครูไปแล้ว เด็กๆบอกคุณครูออยได้ไหมคะว่าโตขึ้นเด็กๆอยากทำอาชีพอะไร โตขึ้นเด็กๆอยากเป็นอะไรคะ การที่เด็กๆจะไปสู่อาชีพที่เด็กๆใฝ่ฝันนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนหนังสือ ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ทบทวนบทเรียนอยู่สม่ำเสมอนะคะ สำหรับวันนี้ครูออยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ